การศึกษาสร้างคุณค่าความเป็นมนุษย์ โรงเรียนหามแหโพนทองวิทยาคม กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองโปงลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ตั้งอยู่หมู่ 7 ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทั้งหมด 14 คน มีนักเรียนจำนวน 82 คน โดยมีนายทรงพล อคติ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนในปัจจุบัน ผลการดำเนินงานเพื่อขอรับการประเมินโรงเรียนบริการด้วยใจ องค์ประกอบที่ 1 ด้านกระบวนการและคุณภาพการให้บริการ โรงเรียนหามแหโพนทองวิทยาคม เป็นโรงเรียนที่มีกระบวนการการให้บริการและให้ความช่วยเหลือผู้รับบริการอย่างเป็นระบบ คือ ด้านการบริหารวิชาการ มีคู่มือบริหารงานวิชาการ มีหลักสูตรสถานศึกษาทุกกลุ่มสาระ ครบทุกระดับชั้น มีหลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น และได้นำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีระบบการนิเทศภายใน มีระเบียบการวัดและประเมินผล พร้อมทั้งเอกสารการวัดและประเมินผล ด้านการบริหารทั่วไป มีแผนปฏิบัติงานประจำปี มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา มีผลงานเกียรติยศเป็นที่ประจักษ์ นอกจากนี้ยังให้ความช่วยเหลือชุมชน เป็นที่ปรึกษาด้านวิชาการ และเป็นสถานที่จัดกิจกรรมของชุมชนอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารการเงิน มีแผนในการบริหารงบประมาณและบริหารงบประมาณให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ เน้นการบริการจัดการให้มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา เกิดคุณภาพที่ดีต่อผู้เรียน ด้านการบริหารงานบุคคล มีคำสั่งในการมอบหมายงานให้บุคลากรปฏิบัติงานอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร มีขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจน สะดวกและไม่ซับซ้อน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับบริการ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้รับบริการ องค์ประกอบที่ 2 ด้านบุคลิกภาพผู้ให้บริการ ผู้ให้บริการแต่งกายสุภาพ เรียบร้อย สะอาด เหมาะสมกับกาลเทศะ มีอัธยาศัยดี พูดจาสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน ยิ้มแย้มแจ่มใส เอาใจใส่และกระตือรือร้นต่องาน ให้บริการด้วยความเต็มใจ มีจิตบริการ มีความอดทนและอดกลั้นต่อสิ่งภายนอกที่มากระทบจิตใจ สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้เป็นอย่างดี รับฟังข้อซักถามอย่างเต็มใจ เอาใจใส่ ให้บริการด้วยความสุภาพ ตอบข้อซักถามต่อผู้รับบริการได้อย่างถูกต้องชัดเจน องค์ประกอบที่ 3 ผลจากการให้บริการ โรงเรียนหามแหโพนทองวิทยาคม ได้ให้การบริการแก่ผู้มารับบริการอย่างมีคุณภาพ ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ ได้รับความสะดวกรวดเร็วในการบริการ ได้รับการบริการที่ตรงกับความต้องการ ส่งผลให้ผู้รับบริการเกิดความประทับใจ มีการให้บริการโดยนำเสียงสะท้อนจากผู้รับบริการมาเป็นข้อมูลสำคัญในการวางแผนพัฒนาเพื่อคุณภาพการบริการ ซึ่งวางเป้าหมายที่สอดคล้องกับคำว่า ผู้เรียนสำคัญที่สุด
บุคลากรแต่งตัวสุภาพ คุณครูก็น่ารักทุกคนค่ะ บริการได้สุดยอดมาก
คุณครูก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ผู้ปกครองก็มักตรงนี้ค่ะ เพราะว่าดูแลเด็กน้อยได้ดีค่ะ สุดยอดค่ะ
โรงเรียนหามแหโพนทองวิทยาคม ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ไว้วางใจส่งบุตรหลานของท่านเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนของเรา เราพร้อมที่จะนำศักยภาพที่มีทุกด้านมาพัฒนาผู้เรียนและนำโรงเรียนก้าวสู่มาตรฐานสากลอย่างมีคุณภาพต่อไป